พี่น้องมึงนะฝนตกในกรุงเทพแล้วพี่น้อง ว่าแม่นดีใจตั้งแต่คนนะจ้าต้นไม้ก็ดีใจนำ พูดน่ะ ฝนตกลงใส่ น้ำก็สิท่วมซอยหาสิบหาแล้วล่ะจ้าพี่น้องมึงนะ
อืม
พูดน่ะ
ขอบคุณนะขอโทษนะครับ
จักน้อยอึ่งก็สิออกดิพี่น้องนี่เบิ่งแถวนี้มีอึ่งออกมาด้วยจ้ะพี่น้อง
หายของตามปลา ปลา
จักน้อยอึ่งก็มาแล่นน้ำมันนี่น้ำ น้ำท่วมนี่อึ่งก็สิออกมาด้วยจ้ะพี่น้องแถวนี้ พูดน่ะ แห้งคักนะจ้ะพี่น้อง ที่นี่นี่ล่ะ ท้องก็ฝนสิตกจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะคนก็สิเห็นบัดนี้จ้ะพี่น้องมึง
ใหญ่ใหญ่
ไปโลดแล้วมันอ่อน
<laughs> บรรยากาศดีคักนะจ้ะพี่น้องในกรุงเทพมื้อนี้ พูดน่ะ พูดหน้าปากซอยรถแล่นมุมบัมมุมบัมอยู่จ้ะพี่น้องมึงเนี่ย เอื้องกับเต้นพุ่นละพี่น้องพุ่นน่ะเต้นออกมาแล้วพุ่นพูน พูนน่ะน้ำก็สิท่วมซอยหาสิบหาแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า
ย่างแล้วบอกเขาไม่จังหวะ
คลิปนี้ก็อ้างส่ำนี้ละจ้าพี่น้อง